ดูละครซีรีส์ วาไรตี้ซิทคอมฟรี โหลดได้แล้ววันนี้นะคะที่ App Store แล้วก็ Google Play หรือว่าสามารถดูผ่านเว็บไซต์ oneD ดอท เน็ต ก็ได้ค่ะ
โพสต์แบบ
ก็ตรงๆโพสต์แบบตรงๆ
อินเพราะว่ามีความรักเหมือนกัน
อืม จะอ่า
ได้ไหม
<laughs> ลองไปเดินดูครับมันมันจะมันจะแบบอ่ะเลิกเลยใช่ไหม
อืมมันก็การไปแบบทริปอันเนี้ยมันก็เลยเป็นการกลบไหมครับว่าพี่นุ่นไม่ได้ท้องจริงหรือว่า
โอ้ ยัง
เพราะว่าเห็นว่าก่อนหน้านี้พี่นุ่นมีการถอนตัวจากละครคนก็คิดว่าแบบเออพี่นุ่นน่ะน่าจะมีน้องมาแล้วแหละ
ไม่ไม่ไม่ครับผมว่าถ้าถอนตัวจากละครอาจจะเป็นเหตุผลอื่นมากกว่านะแต่ว่าอ่าสำหรับเรื่องท้องตอนนี้ก็คือยังครับยังยัง
อืม
คือพยายามอยู่หรือว่ายังไว้ก่อนหรือยัง
ก็ซ้อมอยู่ครับหมายถึง เราก็
อยู่ในขั้นตอน
อยู่ในขั้นตอนครับ
อ่าแต่ก็ยังรอลุ้น
ครับ <laughs> ยังรอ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 ลุ้นอยู่ครับ
อ่าเพราะว่าพี่บอยก็นำไปก่อนแล้วเนาะ
ใช่พี่พี่บอยไปก่อนแล้วครับเพราะว่าพี่บอยเขามาก่อนด้วยอ่าเราก็ถ้าเราไปแซงหน้าเขาผมก็สงสารเขาไงเราก็เลยต้องปล่อยให้เขาไปก่อนฮะ
อ๋อ อ๋อ มีมีแบบ
พวกเรา
limit ไหมคะว่าธรรมชาติได้ถึงเมื่อไหร่แล้วหลังจากนั้นเราจะไปหาหมอ
เมื่อไหร่ เฮ้ย
ความจริงแล้วเนี่ยการการดูแลร่างกายของของตัวเราคือนุ่นเขาก็ concern เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินของเขามากขึ้นเพราะว่ามันเริ่มจากผมด้วยว่าผมจะกินเป็นคนที่กินจืดไม่ปรุงไม่อะไรแล้วก็ตอนนี้เขาเลยรักษาร่างกายของตัวเองก็มีการปรึกษาหมอไหมมีครับในการที่จะดูแลสุขภาพตัวเองให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดในการมีหรือในการตั้งครรภ์ก็เลย ผมว่าปรึกษามันไม่ได้หมายถึงว่าแบบจะต้องเป็นอะไรที่ไร้ธรรมชาติหรือวิทยาศาสตร์จนเกินไปก็ปรึกษา
นุ่นจะรับน้อยลงไหมงานอ่ะเพราะก่อนหน้านี้เขาก็รับงานแน่นมาก
คือไม่หรือเลือกไม่รับเลย
เริ่มครับคือผมความจริงผมบอกเขาตั้งแต่ต้นปีนี้แล้วว่าแบบขอให้น้อยลงละกันแล้วก็ให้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 เราเหนื่อยแทนและให้เขาเริ่มแบบเหมือนใช้ร่างกายให้น้อยลงให้พักแล้วก็ถ้ามีออกกำลังกายก็นิดๆหน่อยๆอย่าให้เยอะเกินไปให้พอประมาณ
อ่า จริงๆเราขอเขาไว้ตั้งแต่แต่งงานแล้วไม่ใช่เหรอคะ
แล้ว
ก็ ก็แหมเราความจริงเราก็คุยมาตั้งนานแต่ว่าเราไม่ได้แบบไปจริงจังขอว่าต้องต้องไทม์ไลน์นี้นะเพราะมันเป็นร่างกายของเขาด้วยเราไม่ใช่ว่าเราแบบเฮ้ยไอต้องการตอนนี้นะแล้วมันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่มันร่างกายเขาแล้วเขาก็ต้องเป็นคนที่อุ้ม
อ่า อ่า อืม
เพราะฉะนั้นมันก็คือความสมัครใจของเขามากกว่าแล้วก็คือแค่ถามเขาว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่ผมก็พร้อมครับ
อย่าง
แล้วตัวพี่หลุยมีเวลาเหรอครับ
แล้วมีมีไปมูไหม มูไหมไป
อะไรนะนะ
มีมูไปขอ
มูไหม
สายมูอยู่แล้วคนนั้นน่ะ
เออโอ้ย
ลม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 
แล้วพี่หลุยมีเวลาเหรอครับตัวพี่หลุยเอง
ขอบคุณมากครับพี่ <laughs> ฝากดูไว้นะ
ตัวพี่หลุยมีไหม
อะไรนะฮะ
ตัวพี่หลุยมีเวลาเหรอ
ไปมูที่ไหนมาบ้าง
มันก็คือเหมือนกับตามเขาไปด้วยแหละก็คือมีความรู้สึกว่าเราเองก็ต้องมูด้วยนิดนึงเพื่อให้เป็นคู่ไปเลยถ้าไม่อย่างนั้นมันเหมือนกับคนเดียวปุ๊บแล้วเหมือนกับว่าเราไม่สนหรอ หรือว่าเราไม่อยากมีหรอเราก็เลยต้องแบบเออไปด้วย
คือตอนนี้ก็คือขอพรแต่เรื่องลูกอย่างเดียวเลยเหรอครับ
สุขภาพ ถ้าเราสุขภาพดีลูกค่ะเดี๋ยวเขาก็มาเอง
อืม แต่คุณหมอว่ายังไงบ้างครับสำหรับสุขภาพทั้งคู่
จดไว้ไหมคะ
ก็โอเคครับมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่ผมเข้ายิมหนักอยู่เหมือนกันเขาก็มีมีเตือนบ้างว่าให้แบบให้พักผ่อนให้เยอะกว่านี้หน่อยเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยเข้ายิมด้วยแล้วก็ใช้ร่างกายค่อนข้างที่จะหักโหมนิดนึงก็จะมีวิตามินหรือว่ามันมี
อืม
วิธีการกินที่มันทางโภชนาการที่ดีขึ้นสำหรับเราแล้วก็ทางนุ่นก็เหมือนกัน ก็อยากที่จะให้ปรับทั้งคู่สมสมดุลให้มันดีขึ้นเพื่อที่จะ
ต้องภายในปีนี้ไหมคะต้องได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าสมมุติว่า ปีหน้าได้ก็ดีก็คือผมจะเป็นคนวาง timing ในในในระยะยาวนิดหนึ่งให้ไม่เป็นการกดดันหรือว่าไม่ได้เป็นการ บังคับหรือ
เป็นว่าผิดเนาะ
เออ
เครียดเกินไป
มันเป็นเป็นเป็นเรื่องอะไรที่มัน sensitive ที่เราไม่สามารถได้แต่ว่าถ้าจะกำหนดผมไม่อยากที่จะกำหนดนะ
หรือว่าพี่หลุยส์ติดคอนเสิร์ตครับก็เลยไม่มีเวลาที่จะต้องซ้อมซ้อมกับน้องเอ้ยซ้อมมีน้อง
ซ้อมฮะอะไรนะอะไร
ซ้อม
เอาเอาเอาดีๆเรา
ซ้อมมีน้องซ้อมกับน้องซ้อมมีน้องหรือเปล่ามันก็เลยต้องเป็นแผนเลื่อนไปปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเราก็ยังเป็นหนุ่มอยู่นะเราไม่จำเป็นต้องแยกสาขาอะไรขนาดนั้นก็ได้
เรื่องงานนี้คือ
คือเราก็เล่นคอนเสิร์ตได้แล้วเราก็ยังเออ
ยังไหวอยู่วะคะ
เออ
เต้นไหวไหมคะตอนนี้
ถ้าเต้นไหวก็มีน้องได้
อืม ก็พยายามที่จะ ให้เวลากับชีวิตส่วนตัวมากขึ้น ดีกว่าครับ